พี่น้องครับมื้อนี้ผมทำความสะอาดบ่อเลี้ยงหนูแล้วก็จะพาพี่น้องมาชมนะครับหนูอายุ สิบหก วันนะครับพ่อสิใหญ่ทำความสะอาดจังไดนะครับเนาะหนูเกิดวันที่สามเดือนเจ็ดมื้อนี้วันที่สิบเก้าก็อายุประมาณนี้ครับผมอ่ะมาเบิ่งครับนี่ มีลูกหนูแบบนี้มีแม่พันธุ์อยู่พร้อมแบบนี้เฮาสิใหญ่จังไดนะครับเนาะอ่ะมาเบิ่งพี่น้องขั้นตอนการย้ายจับพ่อแม่พันธุ์ไปก่อนพี่น้อง เฮาเอาตัวผู้กับตัวเมียไปแล้วแล้วก็เอาลูกเขาไปครับบัดทีนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะจับลูกเขาขึ้นมาให้เบิ่งนะพี่น้องนะ คลิปนี้นี่เป็นการแชร์เป็นการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงหนูเด้อพี่น้องเด้อบ่มีเจตนาทารุณกรรมสัตว์ครับผม ลูกหนูนาน่ารักน่ารักครับผมนี่นี่ นี่ครับผมเฮาก็ย้ายไปเลยครับบัดทีนี้ นะครับบ่อไม้ก็จะมีเฟื่องมีหยังนะครับให้เขาอ่าหลีอยู่ในเฟื่องนะครับนี่ลักษณะแบบนี้ นะครับนี่ นี่ครับผม ก็เรียบร้อยครับย้ายเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เอาประวัตินะครับมานำนะครับเนาะ ประวัติของลูกหนูนี่ ฝาบอนะครับแล้วก็ถ้วยอาหารนะครับลงไปนะครับ ประมาณนี้ครับผมนี่แล้วก็ปิดฝาเลย นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครครับ